จะดีกว่าไหมหากท่านไม่ต้องเอาสว่านไฟฟ้ามาใช้แทนไขควงไม่ต้องเสี่ยงหัวน็อตรูดหรือน็อตขาดเราขอนำเสนอไขควงแบตไร้สาย สิบสอง โวลต์ IMAX มาพร้อมความเร็วรอบ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดได้สูงถึง หนึ่งร้อย นิวตันเมตรประกอบเฟอร์นิเจอร์ทำงาน ดี ไอ วาย เกี่ยวกับไม้ได้สบายๆมีระบบป้องกันหัวรูดไม่ทำให้น็อตเสียแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สิบสอง โวลต์ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์แบตไม่เสื่อมแม้ไม่ได้เปิดใช้งานควบคุมความเร็วด้วยการกดต่อสวมเร็วเพียงแค่ดันขึ้นและสวมดอกพร้อมไฟ แอล อี ดี และไฟบอกสถานะแบตสามารถหมุนได้ทั้งซ้ายและขวาด้ามจับกระชับออกแบบตามสรีระมือเหมาะสำหรับงานไม้งาน ดี ไอ วาย ที่ไม่ต้องการมีปัญหาน็อตรูดติดกับชิ้นงานทำให้แก้ไขงานค่อนข้างยากหากท่านใดสนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ